รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมายืนยันว่าทหารไม่ได้มีการกดดันให้นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนั้นต้องถูกออกจากราชการนะคะ ส่วนที่ต้องออกจากราชการเป็นเรื่องของกฎระเบียบของมหาวิทยาลัย โดยยืนยันว่าพรบการชุมนุมจะไม่มีการริดรอนสิทธิของประชาชนและไม่ได้เพิ่มอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาเปิดเผยถึงกรณีนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แสดงข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว ว่าที่อยู่ภายในประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าถูกทหารกดดันนั้นเรื่องนี้ระบุ โดยส่วนตัวว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับกองทัพและทหารเลย ส่วนที่ถูกให้ออกจากราชการเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของกฎระเบียบทางราชการที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการ และเรื่องของพระราชบัญญัติการชุมนุมที่จะเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้นกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ไม่ได้ริดรอนสิทธิของประชาชนเพราะทุกประเทศก็มีกฎหมายควบคุมการชุมนุมซึ่งเป็นไปตามหลักสากลและพรบฉบับนี้ก็ไม่ได้เพิ่มอำนาจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐแต่เป็นการจัดระเบียบการชุมนุมเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและละเมิดสิทธิของผู้อื่น